สบายดีสวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
นี่จ้ะ สวัสดีทุกคนนั่นแหละคุณ
พอๆกับซ่องน้องอัมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยมาบ้านยายอินผัด มีหย่าเพิ่นเนาะอยากมาถามข่าวข่าวหาลูก ลูกสาว เนื่องจากว่าเพิ่นหายไปหลายฟ้าหลายปีแล้วก็บ่เห็นข่าวเห็นข่าวมาว่าซั่น เนาะ แล้วเพิ่นอยากถามข่าวหาลูกเพิ่น แม่นบ่แม่
อืม
แล้วมันบ่
อืม
ถามข่าวถามข่าวหาลูกแล้ว ได้
ลูกน่ะชื่อแนวใดลูกน่ะ
ชื่อสำลี
สำลี อยู่บ้านนาบ่อเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
ใจดีเห็นก็
เนื่องจากว่าหายไปหลายปีแล้วบ่เห็นติดต่อมาเลยเนาะ
ข่าวมา
แม่ชื่อหยังแม่
ชื่อดอก
แม่ชื่อดอกพ่อเด้
พอชื่อตัน
พ่อชื่อตันเนาะลูกน่ะชื่อสำลีที่หายจากบ้านไปตั้งแต่ จักปีแล้วเนาะ
สิบเก้าปีนั่น
สิบเก้าปีนี้แหละพี่น้องเอ๋ย เนาะ
บ่ได้ยินข่าวยินข่าวจักเถื่อนี่แล้ว
อื ม บ่ได้ยินข่าวยินข่าวจักเทื่อว่าซั่น เนาะ ไปน่ะไปกับหมู่บ่หรือจั่งใด
ไปกับหมู่นี่แหละ
แต่หมู่น่ะมาแล้วหรือบ่ได้มาหมู่กะ
หมู่น่ะมาเบิดแล้ว
อื
มันยังแต่เพิ่นน่ะแหล้วบ่ทันมาจักตายจักยัง
ม อื มจักตายจักยังพี่น้อง
ยังก็เฮ็ดเบิด
บ่มีบ่ฮู้เพิ่นเป็นจั่งใด
บ่มี
เออ สมัยตะกี้มันอึดเนาะ
สมัยแต่กี้มันอึดนี่แล้ว
มันบ่แม่นสิทันสมัยคือเดี๋ยวนี้
ทันสมัยกับคู่มือ
ฟ้าไฟฟ้าก็บ่มีตะกี้เนาะ
ไฟฟ้าก็บ่มีโทรศัพท์ก็
อืมแม่น
ทันสมัยกับคู่มือนะว่าระบำ
บ่มีแล้ว
เออ
บูก็กระบืดแล้วเนาะ
เออแม่น
เป็นระบำเป็นระบำ
อืม แล้วแต่เพิ่นไปน่ะติดเคยติดต่อหาอยู่บ่หรือจั่งใด
บ่ได้ เคยติดต่อหาจักเทื่อแล้ว
อืม
ไป ไปย้อนทุกข์ย้อนยากไปแล้วบ่มีนี่แล้ว
อืม อืม
หมู่ได้นุ่งสิ่งงามก็บ่ได้นุ่งน้ำหมู่หมู่ได้นุ่งเสื้องามก็ก็บ่ได้นุ่งน้ำหมู่แล้วทุกข์
อืมอืมแล้วก็ไปเนาะ อืมอืม
ไป
อืม
ไปเดี๋ยวบ่ได้ยินข่าวยินข่าวจักเทื่อแล้วจักตายจักยัง
อื
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำลูกก็เฮ็ดเบิดเลย
ม อืม
ไปไล่หมอไล่ยามก็มีแต่ว่า บ่จักนี่แหละ
บ่เห็นอืม
ไปบายใส่ก็ไปบ่จัก
อืมหากบ่เห็นมาเนาะ
หมู่เว้าให้ได้ก็เฮ็ดน้ำหมู่นี่แหละ
อืม
เบิ่งก็ให้มาเนาะ
อืม อืมคัน
พ่อแม่ก็เป็นห่วง
บ่ได้เขียนจดหมอกจดหมายมาบ่หรือจั่งใด
เขียนจดหมายมานั่นก็ว่า
รุ่นตะกี้รุ่นเขียนจดหมายเนาะ
เขียนจดหมายแต่กี้น่ะแต่ว่า
อืม
ว่าเอาผัวว่าชื่อรุชิตชื่อผัวนั่นก็ดิ
อืมอืมอืม
ว่าสิบสี่ทับหนึ่งหมู่แปดบ้านแลน
อืม อืม
ฮักก็บ่จักนี่แหละแม่ก็ดิคงแนวบ่จักอิหยังเนาะ
อืม
อืมก็สมอยมาเลยเท่ากับมือ
สิบสี่ทับหนึ่งหมู่แปด
อืม
บ้านแลน
บ้านแลน
อืมจังหวัดหยัง
จังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์
อืม
เออแต่บ่แม่นว่าบ่ฮู้ว่าบ้านหมู่หรือบ้านหยังเนาะ
จักจังหวะ
แต่เขาเจ้าเขียนจดหมายมาแบบนั้น
แต่ว่าเขียนจดหมายเนี่ยมา
อืม
จดหมายก็จังแม่นไผมาส่งเขาเจ้ามาให้เลยอ่าน
เออ
ก็อ่านกับบ้านเมืองนั่นแหละอ่านตัวเองบ่อ่านบ่เป็นนี่แหละ
อืม อืม
บ่จัก ไม่ได้จ้ะ
เออ แล้วบอกเพิ่นบอกเนาะว่าบ้านนั้นบ้านนี้ก็บอกเนาะ
อืมบอกอยู่แต่ว่าเฮาบ่อยู่บ่นอยู่นี่
แต่เราบ่ฮู้ว่าบ่อนเพิ่นอยู่หรือหยัง ของบ่มีโทรศัพท์เนาะ
บ่มีโทรศัพท์ ไปอโลบาทหนึ่งห้าร้อยบาท
เออ อืมๆ
จนบาทตายสมตายแล้วตัวเองนี่
อืม สมัยแต่กี้เนาะ
สมัยตะกี้
อืม
สองสามบาทห้าร้อยบาทไปสามเถื่อเบิดเงินพันหาพันหาตะกี้น่ะซื้องัวก็ได้
อืม อืม แม่นแหละ
บัดตัวเองมาทุกข์หายืมเงินนำบ้านนำเมือง
อืม อืม
ลางเถื่อบ้านเมืองคือเห็นเพิ่นก็ให้เพิ่นบ่คือเห็นเพิ่นก็บ่ให้เฮาบ่มีเนาะ
อืม อืมไผก็บ่มีคือกันเนาะรุ่นแต่กี้
อืม สิไปหาหยังคันว่าหาขี้ซี่ก็ ผัวผู้สิขึ้นขี้ซี่ก็แข้งบ่คาขาบ่กึ่งแขนคุดแขนขาดเนาะ
อืม อืม แม่นแหละ
เสียมาแต่ไสตัวเองว่านี่แหละลางเทื่อก็นั่งไห้อยู่แล้ว
แขนหัก แขนขาด อืม
กับลูกน้อย
อืม
ลูกบ่ลูกหลายเฮ้ยตะกี้นั่น
อืม
คงบ่มีแม่นสิว่ามียาขอกยาคุมคือของมื้อนี้เนาะ
อืมอืมแม่น
ลูกเก้าคน
อืม
หมู่จนมา
เพิ่นน่ะเป็นลูกกกบ่หรือลูกกลาง
เพิ่นเป็นลูกกก
เออ
ลูกกกกว่าหมู่แหละให้แหละตะกี้น่ะแม่ว่าบ่ให้ไป
อืม ก็อยากไปเนาะ
บัดอยากไปแล้วของบ่เนี่ยบ่มีสิมีเสือ
อืมอืม
อยู่จุตะกี้น่ะอยู่ในนี่
ผ่านมาถึงว่าสิบเก้าปีเนาะ
อยู่ปู อืม เข่าขาดแรงแกงขาดหมอบ่อยากเว้าหลายลูกอยากอายบ้านอายเมืองเขาละไปเห็นหมู่ได้ละไป
อืม อืมอืม อืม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 แม่น
ไปบัดบ่เห็นชาคือกูมือนี่อืม
เออ
แต่ว่าเว้ามากก็คึดข้อยน้ำม้อยข้อยใจน้ำลูกแล้ว
เออ
ก็ว่าอืม
บ่ฮู้ทางซอกออกทางหาแล้วเนาะ
อืม ชักอยู่ใช้กินใช้
เพราะว่า จนปัญญาเนี่ยแนวใดก็บ่ติดต่อมาแล้วเราก็บ่จักแนวติดต่อไปเนาะ
ติดต่อมาบ่จักเลยยังว่า
เพิ่นน่ะเป็นคนบ้านนาบ่อไปตั้งแต่โอ้ยแต่โดนแล้วเนาะจนได้สิบเก้าปีนี้แหละ
อืม
จักตายจักยังว่าซั่นซะคัน
อืม
คนใด เห็นหรือว่าฮู้ข่าวฮู้ข่าวก็ให้ส่งหาเพิ่นโทรมาหาพ่อหาแม่เพิ่นแหน่เนาะ ชื่อน่ะชื่อสำลี เนาะผู้หญิงเนาะ
อืมผู้หญิง
เอื้อยสำลี แล้วคนบ้านนาบ่อนี่แหละ ไปทำงานอยู่ไทย ไปไทยก็ขี่เรือข้ามเรือไปแล้วว่าตะกี้นะ
ข้ามเหือไปเลย
อืมง่ายๆคือไปแบบเถื่อนหั้นนะพี่น้อง
ขี่เหือพายเฮ้ยตะกี้นะ
เนาะ อืม เนาะสมัยตะกี้ โอ้ยบ่แม่นสิเจริญคือเดี๋ยวนี้ หลักไปข้ามไป
ค่าเหือห้าร้อยบาทตะกี้เนาะ
เนาะ อืมแม่น
อืม หลักไป ได้ความทุกข์ความยากแล้วพ่อแม่ก็ทุกข์ยาก
อืม แม่น
ไป
ไปแล้วผัดบ่ฮู้ข่าวฮู้ข่าวเนาะ
ไปแล้วบ่ฮู้ข่าวฮู้ข่าว
หมู่น่ะมาเบิดแล้ว
หมู่น่ะมาเบิดแล้วยังแต่มัน
ไปพร้อมกันกับเขาอันอันนี้นี่บ่
อืม เพิ่นผู้ชูนนี่เด้เพิ่นผู้ชูนนู้นอืมเขาก็ตกภูเก็ตเนาะ
เออไอ้ศูนย์นี่อื ม อืม
กะโลนนี่เด้อันนี้ที่เขาสิขายนะ
เอ อ อืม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  สมัยแต่กี้เนาะพี่น้อง มันบ่คือเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้โอ้ยมันสบายไปแล้วก็อะโลหาแม่เห็นหน้าโลด
อืม อืม
แต่กี้เนาะจีอะโลแนวใด บ้านเมืองเฮายังบ่ทันได้เจริญเออ
จักยังเห็นคน
แม่น
ขึ้นไปขึ้นมาความถูกลูกคมเสือขาดไปเฮ้ย
อืม
อืม
บัดไปผัดบ่ได้ติดต่อมาเลย
โอ้ยแม่ ไปบ่ได้ติดต่อมาเลยยัง
เนาะความคิดหรือว่าวาสนาของคนเฮามันบ่คือกันเออแม่น
คือว่ามื้อก็บ่มีเงินก็บ่ได้คือเก่าดอกซอยซะ
อืม
ก็บ่ได้เงินมาเป็นรุ่นนั่นรุ่นนี้
วาสนาเฮาบ่คือกัน
นะ
หมู่ไปผัดตกบ่อนดีเนาะก็ดีบ่อนเฮาไปผัดถือขายซ้ำเนาะ
ขายซ้ำนะว่ะ
แม่นเจ้าว่าพร้อมเขาเอื้อยอันวานน่ะบ่
บ่แล้วน้ำลัง
เขาเจ้าเออนำลังเขาเจ้าบ่
น้ำลัง น้ำลังเขาอยู่ทุ่งไม้
อื
อันเขาน่ะ
มอืมเขาเจ้าตกบ่อนดีก็ดี
เขาก็รอดคือกันนั่นแหละเฮ้ยจำเพาะนี่อืม
อืมอืมเฮาบ่ดีแล้วก็บ่เห็นฮอดหน้าฮอด
อืมบ่ให้นอนหนาหอดตาลูก
ตาลูก อืม
อย่างหมู่เว้าหยังก็ว่าเฮ็ดผ้าขาวเถาะขาวทิพย์ก็เฮ็ดเบิด
เฮ็ดเบิดบ่เออหากบ่เห็นมา
อืมเฮ็ดเบิดตัวเอง เบิดทุกอย่างอืม
อื
เฮ็ดน้ำลูกน่ะ
ม
หายืมเงินบ้านยืมเงินเมืองมาเฮ็ดให้ได้ถูกยาก
อืมอืมอืม
ข้าวคู่มือแล้ว
ยังบ่เห็นส่งข่าวข่าวมาเนาะ
อืมยังบ่เห็น
จั่งใดก็
โอ้ ย
วอนช่วยๆกันแชร์พี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นชื่อสำลี
คงแห้งใจพี่น้องอยู่บนแล้ว
บ้านนาบ่ แม่น เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เพิ่นไปไทยแต่ บ่เห็นฮู้ข่าวฮู้ข่าวเลยเนาะบ่ได้ส่ง หยังมามีแต่เขียนจดหมายมาเทื่อเดียวหั้นแหละเทื่อเดียวบ่
เทื่อเดียวนั้นหากจะแม่นมันเฮอบ่
อื ม จักแม่นหรือบ่หรือว่าเป็นหมู่ก็บ่จักเนาะ
อืม อืม
เฮาก็บ่ได้เขียนกลับบ่
หาก บ่ได้เขียนกลับแล้วบ่จักบ่นกลับ
อืม
ของหมู่เอามาให้
อืมว่าอิหยังเกาะเขียนมาน่ะ
ว่า ชื่อผู้ว่าชื่อผัวนั่นดูชีด
ดุสิตว่าซั่น
อืม
จักเป็นผัวหรือบ่บ่รู้จัก
จะเป็นผัวหรือบ่
เออหากเขียนหั้นน่ะดุสิต
และ ดูชีด
เออดุสิตเป็นผู้ส่งมาบ่จัก
เป็นผู้ส่งมา
อืม
ว่าเลขที่บ้านบ่ฮู้ว่าในได้เลยอีกก็บ่จักสิบสี่ทับหนึ่งหมู่แปดนี่เฮ้ยอืม
อื ม
ว่าอันจัง
เจ้าก็จื้อเนาะทั้งว่าสิบเก้าปีน่ะ
โอ้จื้อแล้ว
อืม
สิบสี่ทับหนึ่งหมู่แปดอะไรก็ยังจดหมายก็มันจะเปื่อยฮะก็เปื่อยฮะก็ออกแต่หีบ
อืมอืม
อันเอาเมียนั่น
อืมสมัยแต่กี้เพิ่นมีหีบมีหยังเนาะ
และอัน อืมจังหวัดจังหวัดน่ะสุรินทร์
อืม
และบ้านน่ะบ้านแลนหักจักอยู่ไสเองบ่จัก
เออของเราบ่เคยไปเนาะ
อืมเฮาบ่เคยไป
แต่จักแม่นหรือบ่หรือว่าจดหมายผิดบ่หรือจั่งใดเนาะ
โอ้ จักแม่นหรือบ่จดหมาย มาแต่ไสแล้วเขาเจ้าเอามาให้
อื
มาให้ก็พากันอ่าน
ม อืม
อ่านจือจนกับปากพุ่นเลย
อืม
อืม
เออ
โอ้ยลูกเอ้ยว่ะแม่นไปอย่างความถูกความยากเด้ว่ะ
อืม
ทุกข์ก็ทุกข์แต่ได้อ้ำแต่กี้เบิดบ้านนะบ่บ่มีไผทุกข์เท่าตัวเองเนาะว่ะ
แม่นแม่น อืม
โขกตำกินก็เอากระโปงบักพร้าวแต่กี้นั่นเออ
อื ม
เอามอนเห็ดให้
อืม
สิว่าได้ออกเห็ดหน้าพัวไปแคนเดียวไทยหน้าไทยคุ้ยเฮ้ย
อืม
อืมแต่กี้ไทยคุ้ยเองน่ะ
อืม
ไทยหน้าและพัวบัดมัด เชือกใส่แขนนี่ไทยไผสิบ่เห็นลาวเฮ้ยแต่กี้อืมของแขนบ่มีเนาะ
อืมอืม แม่นแม่น อืมแขนบ่มีแม่นแขนเรากุดเบื้องหนึ่งผัวเราน่ะพี่น้อง
อืม อืมแขนกูดอืม เห็นได้จ้ะ
อืม
อยู่ไปน่ะแล้วตัวเองว่าหมู่บ้านเมืองว่าโอ้ยปลาจะไปได้อีกสงสารเท่าเท่าเท่าน้ำกันกูมือนี่แล้วอืม
อืม อืมอืม แม่นแม่น จะได้ก็วอนผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
ทุก อืม ทุกเรียล้อตัวเองนี่
หรือว่า พี่น้องทุกทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ออกไปพี่น้องเอ๋ยวอนหาเนาะ
อืม อืม
ชื่อนางสำลีบ้านนาบ่อเพิ่นหายตัวไปเนาะง่ายๆคือไปกรุงเทพนั่นแหละบ่แม่นอันนั้นดอกแต่บ่ฮู้ข่าวฮู้ข่าวหรือว่าเพิ่นบ่ฮู้จักบ่อนส่งข่าวส่งข่าวมาบ่หรือจั่งใดเฮาก็บ่ฮู้จักเนาะเพราะว่าเพิ่นไปได้หลายปีแล้วเนาะเฮาก็วอนหาแบบนี้แหละเนาะแม่เพิ่นน่ะคิดฮอดคิดถึง อยากให้ แต่ละคนน่ะช่วยบอกเนาะส่งข่าวส่งข่าวหรือว่าแชร์ไป ให้เพิ่นได้รับรู้เนาะถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ให้เพิ่นส่งมา หรือว่าเพิ่นส่งข่าวมาหาเนาะ
ส่งข่าวมาหาแม่นะลูกเอ้ย
มาหาน้องอ้ำนี่ก็ได้พี่น้อง น้องอ้ำเนาะ
พ่อจักข่าวจักข่าว
แม่น
อืม
ส่งมาหาเพิ่นแหน่เนาะเพราะว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่พ่อก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะแต่ว่าลูกจักมีชีวิตอยู่หรือบ่เนาะเพราะว่าบ่ฮู้ข่าวฮู้ข่าวเลยเพิ่นเฮ็ดทุกวิธีทางแล้วเฮ็ดแจกเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดให้เบิดแล้วเนาะเพราะว่าความเชื่อของเฮาในเมื่อก่อนจังไดก็ช่วยๆกันพี่น้องอย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะพี่น้องคลิปนี้พอกันส่ำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี